สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทั้งช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมาตามแนวทางของพ่อย่นนะคะ พี่น้อง โค้งสุดท้ายพ่อย่นนะคะ พ่อย่นฝันว่าเลขตัวนี้แน่แน่ว่าสั่นเพิ่นว่า เพิ่นมั่นใจ เพิ่นฝันจังใด เฮาไปตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมก็ฝันกับพ่อเหย้าดอก
สวัสดี ไม่เอาจักไห้มันนั่นจักวันไห้ได้เวลาก่อน
ครับ
อยากถามเดี๋ยวนี้พอเห็นหยังค่ะเดี๋ยวนี้เห็นหยังวังหนึ่งหัน
คั่วไก่ครับ
โอ้คั่วไก่
ครับว่างานคั่วไก่อยู่
คั่วไก่ สิไปเฮ็ดหยังค่ะทำบุญหรือว่า
คั่วไก่ให้ยายหนูไปทำบุญว่าซั่นว่า
อื มอืม
เพิ่นเลยใส่เฮ็ดดอกบ่เคยใส่นี่เที่ยดอก
อ่า
หาก็ใส่กันนี่ละ
<laughs> ก็เฮ็ดให้ซอยกันไป
มัน ว่าซอยกันไปเพราะว่าไก่ใหญ่เราก็ยากทั้งลูกทั้งหลานทั้งเหลน
อืม เออหลาน
เหลนแล้วมายากอีกบัดนี้
เป็นเหลนแม่นบ่ค่ะบ่แม่นหลานเนาะเหลนเนาะบัดนี้
เหลนนี่บัดนี้ เหลนสองคนพุ่นบัดนี้
เออ เออ
ยากแต่นำเราหั่นแหล้วบัดนี้
พอให้ไว้แต่ต้นงวดแล้วนั่นพอฝันดีบ่ได้เสี่ยงบ่ได้เฮ็ดเลขบ่
ได้เฮ็ดอยู่แต่ว่าแฮ่งมันมาฝันเกี่ยวกันกับเลขงวดสุดท้าย
อืม
เมื่อหั้นล่ะเลยบ่ฝันอีกเลย
จ้ะ
ฝัน
อืม
ตอนฝันนั่น
บัดนี้ฝันใหม่บัดนี้คือโค้งสุดท้ายของวันที่17มกราคม68เนาะบัดนี้เนาะพอฝันจั่งใดค่ะบัดนี้
ฝันที่แรกกันจังได๋จังเด็กน้อยยังมาเล่นหำเจ้าของบัดนี้แหม
อ้อ
ฝันจังไรอยู่แท้ว่า
เออ
โอ้ย
ฝันเป็นเงินเป็นคำดิฝันจั่งซั้น
บัดนี้ก็เลย
แต่เก่า
มาฝันแบบนี้
<laughs> ฝันเป็นตัวเลข
ผู้เฒ่าฝันแบบนี้ห้วยกูตีก็ตีเอานะกูตีเก้าก็น่ะวะ
อืมจ้ะ
954ก็น่ะวะ
อ๋อ
บัดนี้สองสามมื้อมาฝันนี่ฝันว่าควายชนกัน
อืม
เลยไปจับควายออกจากกันแล้วก็มาตี944ซั่นตัว
อ
ตีเป็นเลขเลยืแหล้ว
มตีเป็นเลข
ตีเป็นเลข 94เลยแหล้ว
อ่ะ อืม
944เลย
มันเป็นฝันสองเทียตัวนี้พอ
แม่นฝันที่แรกกันยังมาฝันอีกอยู่นี่ละฝันสุดท้ายก็แม่นฝันว่าควายชนกันละ
อ๋อ จ้ะแต่ว่าฝันนี่เว้าให้ชัดๆซะก่อนเนาะค่ะเนาะฝันที่แรกฝันว่าเด็กน้อยมาเล่นหำ
เด็กน้อยมาเล่นหำ
อืม
ก็เลยมานอนหูเมียขึ้นมาก็เลยมาตีบ้ากูตีเอาเก้านะกูเป็นเก้าตัววะ
อืม
มือก็เป็นห้าตัวนี่วะเด็กน้อยก็เป็นผู้หญิงก็เป็นสี่ตัวนี่เลยมาตีเอา
อืม อืม
เลยมาตีเอา
954ว่าติ
954 ตีแล้วว่า เลยบ่
อืม
ฝันอีกสองสามมื้อมาเบิกคนมาฝันอีก ฝันว่าควายถึก ใหญ่ชนกัน
อืม ฝันครั้งแรกเนาะนี่เนาะ
ฝัน ฝันครั้งแรกมาฝันสุดท้าย บ่ได้ฝันอีกเลยเดะบัดนี้ มาฝันสุดท้าย ฝันว่าควายชนกัน เลยไปจับ
ฝันว่ากล้วยส้นกัน
เลยมาจับควายออกจากกันควายถึก คอใหญ่
อืม
เลยมาตีเก้าเจ้าของเป็นเก้าคือเก่าเลยมา944
อืม
แล้วบ่ฝันอีกเลยบัดนี้
อืมพอตีก็เอาตามพอตีแล้ว
เรียกว่า
มันก็เกี่ยววนล่ะมันก็เป็น 94
ฝัน มันก็เป็นคือเก่า
อืมมันเป็นเลขตัวเดียวกัน
ฝันงวดก่อนนี่
ฝันย้ำตัวนี้
ฝันงวดก่อนนี่ฝันว่าเด็กน้อยเล่นหำมันล่ะ
อืม
บัดก็มาตีเอาเจ้าของเป็นเก้า มือเป็นห้า
อืม
เด็กน้อยเป็นสี่เอ้าผู้หญิงซ้ำแหมก็เลยตี954ซั่นตั่ว
อืม
บัด มาอีกสองสามมื้อมาอีกมาฝันอีก ก็ว่าฝันเกี่ยวกับควายชนกัน ควายถึกชนกันสองควายถึกชนกันเลยไปดึงเข้ามันออก
อืม
แล้วไปตีของมันเก้าอีก ตีควายนี่สองตัวเป็น44มันก็บ่ไปไส
อืม
ก็เลยบ่ได้ฝันอีกเลยบัดนี้
มันก็ตีมันก็อยู่ในตัวเดียวกันก็คือ 94 คือเก่า
มันก็อยู่ในอันนี้คือเก่า แม่น
มาตรงกันอยู่ที่94คือเก่าพี่น้อง
จักสิเป็นลางเป็นบุญตัวนั้นล่ะ
อืม
อ่านมันนั่นโลด อาจสิเป็น595อาจสิเป็นเลขล่างอาจสิเป็น9449
อืม
มันเคยออกกันนะ ผมก็เคยนั่นอยู่
อืม
เคยถืออยู่อัน 9449นี่ แต่ว่าหาเที่ยบ่ได้ซื้อซ้ำ
อืม
ว้ากูซื้อ49มันมาออก
ค่ะ
94คือเก่า
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้ซื้อเจ้าของ
ฝันแบบนี้นี่ฝันเป็นเงินเป็นคำให้ FC ตัวเนาะฝันจั่งซี้
ฝันนั่นงวดก่อนก็ฝันว่ากับยายหนูน่ะไปสอนนั่นล่ะจำได้อยู่
จ้า จ้า
คือบ่ฝันหากันจักเที่ยคือนั่น
<laughs>
มาเตียวนั่นล่ะ มันบ่ไปไส
อืม งวดนี้ก็ฝันว่า ไปเอาควายออกจากกันว่า
จับเข้ามันออกจากกัน
จับควายออก อืม
มันชนกันแล้วเลยจับออก
อืม
จับดึงออกมันก็บ่ชนกันอีกเดะ มันก็อ้อมซื่อๆ
ฝันในคืนเดียวกันหรือว่าฝันคนละคืนค่ะ
ฝันคนละคืน
คนละคืนแม่นบ่คะ
แม่น อันนี้คืนสุดท้ายอันที่ฝันว่าควายชนกันนี่
อืม
อันมื้อบ่ฝันแล้วแล้วบ่ได้ฝันอีก
ค่ะ
จน
บ่ได้เสี่ยงเลขที่เอาไว้ให้แม่นบ่ค่ะ
บ่ได้เสี่ยงอันนี้
แต่ก่อนน่ะ
ซุมเลขซุมนี้บ่ได้เสี่ยง
อืม แต่ว่าตัวมักตัวใดล่ะคะพ่อมัน
มักก็คือยัง มันสิเป็นลางเป็นบนงวดสุดท้ายคือยัง9449นี่แหล้วครับ
อืมคือเน้นตัวนี้เลยแม่นบ่
นี่ล่ะ เน้นตัวนี้เลย ว่ามันก็ แต่ว่า
มันอยู่ในอันเดียวกันหมดเลย
ครับ คันซื้อสองตัวนี่
954
คันซื้อสองตัว
เกี่ยวกันก็เป็น 94
ซื้อสองตัวผมว่าบ่พลาดแล้ว ผมว่าเล่นสองตัว ผมมันมักเล่นแต่สามตัวแหล้วผม
ฝันคนละคืน แต่ว่า
ฝันคน ครับ
มันก็จะมาเป็นตัวเดียวกัน
มันเป็นตัว
คือ 94 นี่ล่ะเนาะ
แม่น
มาตรงกัน
มันวนกันอยู่นี่
94 มันก็วนกันอยู่ แสดงว่าเพิ่นมาย้ำอีกบ่
แล้วจังว่าเราก็บ่ได้ฝันอีกไง
หรือว่ามาย้ำอีก
ย้ำความฝันแล้วก็เจ้าของนี่ตีถืกบ่นั่นนะ
แม่น
สิตีใส่อันนี้ถืกบ่นี่
ตัวมักตัวใดล่ะค่ะ
นี่แหละตัวมักก็ 94 นี่แหละ 94 49 นี่แหละ จักสิเป็นล่างเป็นบนนะ
จักสิเป็นล่างเป็นบน
ครับ
แต่ว่าแยกควายออกว่าติ แยกกันออก
ดึงออกเลย
แยกกันออกแสดงว่าสี่นี่มันสิแยกกัน
แยกกันออก
อีพ่อเนาะ
แม่น เพราะว่า
สี่สิแยก
ควายชนกันเลยดึงออก
มันสิเป็น 494 บ่หึพ่อ
นี่ละ อยู่นี่ละ
แต่ว่าเอา มันก็อยู่ตัวเดียวกันคือเก่าล่ะ คันมันออกสามตัวนี่ก็ได้คือเก่า
ดึงมันออก
ได้โตดคือเก่า
ดึงมันออก
เออ สี่มันแยกออก มันจะเป็น 494 ก็ได้เด้อพี่น้อง
นี่มันตีเจ้าของเป็นเก้านั่นตัวบัด
หรือว่ามันจะเป็นหกก็ได้ เก้ากับหกตัวเดียวกัน
ครับ
อาจจะเป็น 64 ก็ได้ แต่บ่ลงให้เด้อค่ะ แต่ว่าเฮาจะเว้าอยู่บ่ตลอดเวลา 64 65 ก็ได้เด้อค่ะ พี่น้อง คลิปนี้ เพราะว่าเลขเก้าเป็นตัวเดียวกัน กลับลงมาก็จะเป็นหกนะคะ กลับหัวลงนะคะ พี่น้อง กะขอขอบคุณพ่อ กะมีแค่นี้แม่นบ่ค่ะ
ครับผม ฝัน
เอา อวยพรให้เพิ่นแหน่
ขอให้
ร่ำๆ รวยๆ
ร่ำๆ รวยๆ ถืกหวย ให้ถืกรางวัล ให้ถืก
รางวัลที่หนึ่ง
ที่หนึ่งโลด
ที่สองก็ได้
ที่สองก็ได้ แต่ว่าให้รถไม่
หรือว่าเลขท้ายสองตัว
เลขท้ายสองตัว สามตัวก็ถืกโลดครับ แม่นๆ โลดครับ
จ้า
พอได้มอไซค์ขี่นำแน่ครับ
อ๋อ จ้า แม่น แม่น คันถืกนำพ่อกะ ผู้ใดถืกกะ มีน้ำจิตน้ำใจนะคะ พ่อกะอยู่จังซี่เนาะค่ะเนาะ บ่มีแนวพาไปพามาแม่นบ่พ่อ
บ่
บ่มีมอเตอร์ไซค์จักคันเลยแม่นบ่
จักรยานก็ฮ้าง
โอ้ จักรยานก็ถืกตำตอนนั้นเนาะ เออ คาเทียเพิ่นได้เนาะ คาเทียเพิ่นถืกหวยรวยเบอร์นำ
ครับผม
งวดนี้นะคะ พี่น้อง กะจังทักมานะคะ เพิ่นก็จะมีเลขบัญชีอยู่ดอก หันทักมาก็จะเอาเลขบัญชีเพิ่นนั่นล่ะให้นะคะ บ่ให้โอนให้แอดมินดอกค่ะ ให้พ่อนั่นล่ะ มีเลขบัญชีจะเอานำพ่อนะคะ ให้นะคะ กะเอาขอสรุปนะคะ หวยพ่อก็เลยนะคะ เว้าแล้วก็ขอขอบคุณพ่อที่ให้แนวทางค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ให้โชคๆ หมานๆ ครับ ให้ถือรถครับงวดนี้
จ้ะ อ้าว นี่ก็คือเลขพ่องวดประจำวันที่ 17 มกราคม 68 โค้งสุดท้ายของพ่อนะคะ พ่อยนต์นะคะ เพิ่นก็ได้ฝันสองคืนนะคะ คืนแรกกับฝันเพิ่นก็ตีว่ามีเด็กน้อยมาเล่นของเพิ่นนะคะ ตี 954 นะคะ แยกแยะให้ก็ 54 95 94 พี่น้อง 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะ เพิ่นเน้น 94 ค่ะ มาฝันคืนสอง เพิ่นก็เลยมาตี เพิ่นว่าฝันว่าได้จับควายแยกออกจากกัน ตี 944 พี่น้อง ก็ลง 94 คือเก่าค่ะพี่น้อง ตัวเน้นเพิ่นก็เลยเอา 94 49 หรือว่าจะเป็น 64 ก็ได้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่รับชม ขอคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิมค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ ให้กับช่องน้อยๆ เพื่อจะให้เติบโตในเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ค่ะ ขอโชคโชคหมานๆ นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เฮาเสนอเป็นแค่แนวทาง ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเท่านั้นค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ